สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ขอโทษด้วยมาในสภาพหน้าสด นะคะ ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็ ต้องนอนอยู่ข้างล่างไม่สามารถขึ้นไปนอนห้องตัวเองได้ นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง นี่แหละค่ะ ขาเดี้ยงอย่างนี้เลยนะคะ เกิดอุบัติเหตุตกบันไดนิดหน่อยค่ะ ฉะนั้นก็เลยนี่คือเหตุผลที่ว่าไม่ได้ลุกไปไหน ก็เลย หน้าสด แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยว แก้วกำลังหาที่วางก่อน ขี้เกียจมันกระดึบไปดึบไปทำอะไร หลายอย่างลำบาก ก็เลยขออนุญาต คลิปหน้าสดของแนวทางประจำวันวันนี้ วันที่ สิบห้า เมษายน หรือวันสงกรานต์วันสุดท้าย ที่เราไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ เรามาดูว่าทั้งเจ็ดวันต้องซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรให้โชคกันนะคะ วันอาทิตย์แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเอกสารราชการ โดยเฉพาะสำเนาทะเบียน เอ่อ เลขที่ที่มันเป็นเอกสารราชการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบางคนก็จะเป็นเลขที่บ้านตาม เอ่อ หนังสือทะเบียนบ้านอะเนาะ หรือเลขบัตรประชาชน หรือเลขโฉนดที่เลขอะไรก็ได้เป็นเลขเกี่ยวกับราช เอ่อ เอกสารราชการซื้อได้หมดเลยนะคะ คนวันอาทิตย์ วัน จันทร์กับวันพุธสองวันนี้ให้ซื้อเลขอุบัติเหตุ อย่างถ้าเป็นแก้วเผอิญว่าแก้วไม่ได้เกิดเนาะ วันจันทร์และวันพุธย้ำนะคะ จันทร์กับพุธให้ซื้อเลขที่ไม่ดีเลขอุบัติเหตุ วันที่แย่ๆเหตุการณ์ร้ายๆนะคะ จันทร์กับพุธในวันนี้ให้ซื้อเลขแบบนี้ ย้ำแล้วก็วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเอกสารราชการนะคะ เมื่อกี้จบไปแล้วนะ อาทิตย์จันทร์พุธมาดูอังคาร อังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง มีแฟนซื้อเลขแฟนจะได้เฮง ไม่มีแฟนซื้อเลขกิ๊ก ถ้าไม่มีทั้งแฟนไม่มีทั้งกิ๊กไม่เคยมีแฟนในในชีวิตนี้นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่คุณรู้สึกรักเขามากที่สุด จะรักแบบแฟนแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องแบบไหนได้หมดเลือกไปเลยนะคะ ส่วนคนที่เกิดในวัน พฤหัสกับวันศุกร์ ย้ำนะคะ พฤหัสกับศุกร์ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน คุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำงานค่ะ รับรองคุณจะเฮงให้ซื้อเลขวันเริ่มงานก็ได้ เงินเดือนปัจจุบันก็ได้ เบอร์ที่ทำงานก็ได้ หรือเลขที่ตั้งที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ ขอให้พวกคุณเฮง ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน ย้ำ ปากหมอแก้วนะ คนวันเสาร์ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนรับรองเฮงค่ะ โอเค เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงแก้วจะลงคลิปแนวทางประจำวัน ก็จะสภาพแบบนี้แหละค่ะ แต่ขอจับไพ่ก่อน ของไอแนวทางประจำวันของหวยรัฐบาล รอนะคะ หลังจากคลิปนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ